วิ่งเร็วๆจะไปโดขึ้น โอ้ไปริ้วเลยลูกสายเล็กหน่อยได้ลูกสายที่ลูกเอามา
เนี่ยเดี๋ยวถู
สายเล็กเหรอคะ
ก็ขาดมันถูขาดเลยเนี่ย
แม่พูดถูมันจะดึงขยับไม่ทัน
มันผูกไอ้นี่ล็อกไอ้นี่ไว้ไงน่าจะเป็นเขาด้วย
ถูนี่
ขาดเหรอคะ
อ๋อนี่สายป้ามันสายเล็กด้วยไงมัน
อันนี้ถูตรงนี้เนี่ยถูขอบ
ถูเชือกเหรอคะ
ใช่มันถูกขอบเหล็กมันไปถูกขอบเหล็ก
อ๋อถูขอบ เหล็กนี่พี่ ขอบเหล็กมันจะคม
เสียดาย ลากยาวเลยน่าจะเป็นปลาเค้าละ
น่าจะให้เขา แต่ว่าทีนี้บังเอิญมันไปดันโดนขอบเหล็ก
ขอบเหล็กนี่
ขาด คำเตือนนะคะพยายามหลบเลี่ยงขอบเหล็ก
ขอบเหล็กแล้วก็มี
คันดูดิดูสายที่ไปหมดเลยฟูเลย
ไหน
สายสูฟูเลย
สายมันโดน
สายไปติดขอบเหล็กเนี่ย
ขอบเหล็กเสียดายน่าจะเป็นในเขา
เนี่ยขอบเหล็กเนี่ยเห็นนั่นแหละที่นู่นน่ากลัว
มันผูกไอ้นี่ไม่ผูกแล้วผูก
เอาพลาสติกหาพลาสติกมาครอบข้างหลังนี้เห็นไหม
สองคัน ดูสาย
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะต้องเอาเนี่ยมาตอกเก็บ
สายโดนขอบเหล็ก แต่อันนี้มันสายเล็กด้วย
สายเล็ก มันเป็นสายเล็กด้วย
ไม่เป็นไรเอาใหม่
เอาใหม่
ปล่อยไปให้
ปลาเยอะอยู่
กินเยอะแยะ
เนี่ยเห็นถูตรงนี้ปุ๊บแม่
ไม่เป็นไรจะได้ลุ้น
ไม่ทัน
พูดไม่ทัน
ไงแม่ ลุ้น
ไป
ดีไม่เป็นไร
สายผูกไอ้นี่ไว้ไงสายมันสั้น
ก็อย่างนี้แหละตกปลาได้บ้างไม่ได้บ้าง พอดีมันโดนขอบเหล็กเดี๋ยวต้องไปจัดการขอบเหล็กนี้พรุ่งนี้
เห็นเลย เห็นถูนี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดสองปื๊ดแค่นั้นแหละ
มีใครมีคำแนะนำไหมคะว่าจะจัดการยังไงคือใครพี่คนไหนเป็นช่างบ้างหรือเปล่า หน้าไปโต๊ะกี่บาทครับ โต๊ะอ้อมซื้อมา800นี่คะน่าจะ800นะจำไม่ได้แล้วอะเดี๋ยวพี่หนูปักให้แล้วนะพี่ลองไปดูมันมี2ไซส์ ที่ไหนครับเขื่อนเขาแหลมค่ะ มีที่พักในแพด้วยไหมคะ ตอนมีนาจะเปิดจองนะคะแต่ว่าเปิดจองตอนมีนาจะเป็นลานกลางเต็นท์ก่อนค่ะเพราะว่าเราทำแพไม่ทันเนาะประกอบแพไม่ทัน
คงต้องหาอะไรมา ปิด นะ เอายาไปนะ
ก็จะเป็นลานกลางเต็นท์นะคะใหญ่
มัน เมื่อกี้คันมันผูกคันมันอ่อนไง
นะคะก็จะถ้าใครได้เต็นท์ใหญ่ๆก็จะ
มันเป็นคันอ่อน action ดี
ไม่เกิน5คนนะคะต่อกลุ่มแต่ว่าถ้าจะเป็นมาพักผ่อนแล้วก็มากินอาหารกับที่บ้านเรามาเล่นน้ำมาอะไรอย่างเงี้ย 7-8 คนได้ค่ะแต่ถ้ามาตกปลาแนะนำให้ไม่เกิน5คนนะคะอันไหนนะ คันใส่คันยาวอ๋อ
ไอโดเข้ากินตรงนี้เนี่ย
เอาไอ้เขาหน่อยนะ
เดี๋ยวตัดอันนั้นออกเดี๋ยวผูกใหม่
ฟอง ซื้อมาใหม่ ซื้อมาด้วยตังของตัวเองนะครับ
นี่ไอโดครับ
ไม่ได้มีใครสปอนเซอร์นะครับวันนี้ครับซื้อมา3 คันโอ้ฟองฟอดเลย
ชะโด อันนี้ชะโด
ไอโดป๊าป๊ากำลังเปลี่ยนคันนะคะจะลงหน้าดินที่ว่าจะมีไอเขา
ให้เข้า
ปลายเดือนนี้ไม่ทันนะคะทันจองค่ะแต่ไม่ทันนะคะ แล้วถ้าไม่ใช่
แม่เก็บให้ดี
ไอโดเป็นไอเคียมนะครับ ไอเคียมไม่เคยเจอนะคะอยู่มา30 ปี20 กว่าปีแล้ว เปิดที่พักไหมครับที่พักเปิดนะคะแต่ถ้าเป็นแพประมาณเดือน5เดือน6นะคะ แพพักเสร็จ ชะโดกระสูบเยอะไหมชะโดเยอะค่ะกระสูบก็พอมีบ้างแล้วก็เนาะ
กระสูบน้อย กระสูบมีแต่น้อย
นี่กันนะ
มีเพจ F มีเพจสีฟ้ามีค่ะชื่อว่าแพอ้อมแขนไป search ได้เลยนะคะคุณดีมชื่อว่าแพอ้อมแขนนะคะไป search ได้ เลยค่ะ มีจุดตกปลาชิงหลิวปะครับ ชิงหลิวนี่หนูไม่รู้อ่ะ ป๊ารู้จักไหม
มันก็ไอ้คันเล็กๆที่เราตก
ก็คือทุ่นเหรอคะ
ปลาหมอบัตเตอร์อะไรงั้นน่ะมันมีแต่มันเปรียวปลาหมอบัตเตอร์มันมีตัวแต่ว่ามันก็เปรียวหน่อย
คือ ป๊าบอกว่าจะมีหมอบัตเตอร์เนาะแต่ว่าถ้าปลาใหญ่กิ ปลายี่สกกินก็คือ <laughs> อาจจะไม่รู้ว่าจะเยอะกันได้หรือเปล่าบรรยากาศดีมากขอบคุณนะคะค่าที่พักรอแจ้งเดือนมีนาค่ะ
ที่บ้านเราก็มีมันมียี่สกด้วยมีบัตเตอร์ด้วยมันอยู่ด้วยกัน
ใช่ยี่สกบัตเตอร์เดี๋ยวอ้อมจะลงให้ดูมีปากกาด้วยเนาะแม่เนาะแม่เพิ่งถ่ายไปมีปากกายี่สกบัตเตอร์มา
จ้ะ แล้วหม
ค่าที่พักรอแจ้งไปเดือนมีนานะคะตรงนั้นใช้ขึ้นทูมูฟค่ะอ้อมใช้ทูมูฟนะคะผมรอได้ครับจะไปแน่นอนคุณแบกหมีหนีสงครามได้เลยค่ะมาหนีสงครามมาอยู่ที่นี่เลยนะ
อตะกลับ
มีแพพักเมื่อไหร่บอกด่วนๆนะคะค่ะผีหลอกไหมครับเดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ใช่ช่องส่องผีค่ะช่องส่องปลานะคะไม่มีผีไม่มีเบ็ดมีคันเบ็ดพร้อมใช่ไหมครับหยอกๆ แต่ละคน <laughs> ถ้าไม่กินเหยื่อเอาแหหวานเลยได้ไหมแหหวานไม่ได้นะอันนี้คือไม่ได้นะคะแหหวานไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่พี่มาไม่เอาคันมาจะเอาแหมาก็คือไม่ใช่นะ
น้ำมันลึกกว่าแหจะจมคงใช้เวลาน่าดู
ไม่ทันนะปลาหนีไปแล้ว น้ำมันลึกมากค่ะประมาณ14 เมตร มาเที่ยวได้ปลาอะไรบ้างนะครับ
เราแก้ตัวใหม่ลงตัวใหม่ไป
ได้ชะโดกับปลากดค่ะเมื่อกี้น่าจะเป็นไอ้เขากินแต่ว่าพอดีสายไปโดนเหล็กบาดขอบเหล็กบาดขาดไปเลยมาแล้วตั้งนาฬิกาปลุกมาเลย
ต้องมีคนเดินตามตรงนี้ถ้ามันเข้าคอปุ๊บเอารองเท้านี่วางนะ
มาช้านะเนี่ยคุณตั้ม ได้ปลาไปแล้ว2ขาดไป1 คนพากย์เก่งมากครับน่าจะน่ารักด้วยโอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะผมอยากไปตกปลาด้วยเดี๋ยวมานะคะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวหันไปตกฝั่งนู้นเดี๋ยวรอตกไอโดแป๊บ
แป๊บนึงอุ้ยตกใจพี่กรี๊ดเลยเมื่อกี้
ถ้าตกทางนี้ไอ้เขา
กลับไทยเมื่อไหร่ต้องหาโอกาสไปให้ได้
ไอ้เขามันเยอะกว่า
มันก็ต้องมาเหมือนกันแล้วกันนะ
คิวลงค่ะปลาตกใส่คนค่ะจริงไหนจริงไหนจริงไหนเต็มเลย
เดี๋ยวตกตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยหันไปตกข้างนู้น
ขึ้นน่าดู
ทำไมถึงปลาชะโดเยอะครับคือแถวบ้านเรามันเป็น ที่เลี้ยงปลาผักนะคะ
มันมีอาหารไงเลี้ยงปลามันมีเลี้ยงปลาไว้มันมีอาหารก็เข้ามากิน
นี่ป๊าป๊าตอบแล้ว เราเลี้ยงปลากระชังนะคะมันก็จะเป็นกระชังบริเวณแบบนี้แล้วทีนี้เราให้เหยื่อปลาสดใช่ไหมคะพอเราให้เหยื่อไปปุ๊บบางทีเหยื่อมันจะลอดไปตามรูกระชังนะคะมันเป็นตะข่ายมันก็จะลอดออกไปพอลอดออกไปเขาก็เข้ามาอยู่เข้ามาอาศัยค่ะ
ใช่ กินแล้ว
แล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยเหยื่อเพราะเราจะตกเองกินแล้วเหรอ
กินละ กินละกินละ
เดี๋ยวให้มันลากก่อน
พูดไม่ได้ดูเลยอะ พูดแต่พูด แต่หนู
มันลากแล้วไม่รู้มันจะกินไม่กิน
ต้องแม่
ลากแล้วหยุดลากแล้วปล่อย
ไอ้กดปะไอ้กด
อาจจะเป็นปลากดหรือปลาเค้า
พักปะ ต้องทำยังไง
ลากแล้วปล่อย
เรา
ลากอีกแล้วโอ้
อันนี้ต้องทำนะ
หลุด
ตัวเล็กเหรอคะ
หลุด โอ้ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่หลุดไม่หลุด
ได้แล้วเนี่ย
ยังอยู่ คิดว่าหลุดไม่หลุดยัง
โอ้
โอ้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 
อยู่ ต้องยืนแล้วล่ะ
โอ้ my god like นี่นะคะจะเอา PE ตัวคันที่เราใช้ปักให้ดูเผื่อใครอยากได้
ติดต่อ
ติดต่อเหรอ
ลากเข้าต่อ
นี่นะคะอุปสรรคหนึ่งก็คือต่อ
โอ้ลากเข้าต่อโอ้หลุดอยู่มาละ
นะ
ติด
อุปสรรคหนึ่งก็คือต่อนะคะเรามาลุ้นด้วยกัน
เป็นกอไผ่อันนี้ตรงนี้เป็นกอไผ่ผุมันยังหลุดง่ายอยู่
จะมีกระเพราเยอะ
มันมีกอไผ่ใช่ไหมคะป๊า
มันใช่มีกอไผ่เก่าเมื่อตอนที่สร้างเขื่อนไง
มันถึง
กดหัวใจให้หน่อยนะนี่ไม่มีคนกดหัวใจให้เลยเสียใจ
ก็ อาจจะไม่ใหญ่มากลูกไซส์ถ้าเป็นไอ้เขาก็น่าจะประมาณ3 โล
Please กดหัวใจให้หน่อยนะคะ นะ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 
ไม่น่าจะเกิน 3-4 โลลูก
กดหัวใจกดแชร์ให้หน่อยแล้วป้าบอกไม่เกิน3-4 โลกดหัวใจให้หน่อยนะ
เหมาะกับคันพอดี
เนี่ยเหมาะกับคันนั้น
กดหัวใจให้หน่อยนะคะ
ไอ้เขา
โอ้ไอ้เขา
3 โล
ที่คุณช่างดุ๊กหนูเห็นแล้วไอ้เขาช่างดุ๊กเห็นหรือยังคะช่างดุ๊กเห็นแล้วกดหัวใจให้หน่อยช่างดุ๊กอยากดูปลาเขา
นี่
มาแล้วปลาขาวมาแล้ว
ไอ้เขา the first ปลาเขาของเรานะคะวันนี้
นี่ตัวเล็ก
นี่
ไม่ใหญ่
คันขนาดนี้ได้เขาแล้ว
ไปแล้วหนึ่งแต่ว่าก็ตัวเล็กนิดนึง
ไซส์ไม่ใหญ่ไซส์ไม่ใหญ่
กดหัวใจให้หน่อยนะ
มาแล้วปลาขาวบอกแล้วกินแต่เช้า
โอ้ว้าวปลาเขา เมื่อกี้ก็ได้แต่ว่าน่าจะใหญ่กว่านี้เมื่อกี้ดึงไปปื๊ด
ที่น่าจะ7-8 โลอะ ใหญ่
ช่วยไหมคะให้แม่ช่วยไหมคะ
ได้แล้ว
ได้ เอาไอ้ที่คีบมาที่คีบอยู่
อันเล็กไม่หาไม่อ๋ออยู่นี่เนี่ยอยู่นี่ไง ไปหาใช่ป่ะ
เดี๋ยวแม่กดหน้ากล้องตรงคอปลาให้ใหม่ดีไหมมันมุมมันไม่น่าจะได้ เดี๋ยวค่อยหลังตรงนี้ก็ได้ค่ะไม่เป็นไร
โอ้ได้แล้ว
ปลาโชว์ปลาเลยนะอย่าลืมกล้องที่คอ <laughs> กดหัวใจให้หน่อย
นี่ได้แล้วจ้า
ปลาเขาตัวแรกของเช้านี้นะคะโหวันนี้ได้ปลาหลากหลายนะคะตัวแรกเป็นปลากด
สามตัว
เสร็จแล้วเป็น
อย่างละตัว
ชะโดเสร็จแล้วเป็นไอ้เขา
หลุดไปก็ไอ้น่าจะไอ้ข้าว
อันนี้เราตกจริงนะพี่แล้วคือแบบเราตกอย่างนี้นะหนูคืออันนี้หนูก็คือตก